Morning morning ไปเลย ไปเลยไปเลยไปออกกำลังกายกับ Vivi ค่ะ ทานเยอะเราต้องสู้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  ต้องไปรีดรีดไขมันบอก รีดไขมันออก มาเลยเจ้าขุนทอง ต้องขยันหากินเหมือนนก นะ วันนี้ใครถามมานะคะบอกว่า อายุเยอะเราต้องรีดตรงหน้าท้องค่ะพี่ปะ คุณอะไรนะน้อง น้องจอยก็ถามมาบอกว่าอยากได้เอวขอดแล้วก็หน้าท้องนะคะเอวขอดวันนี้เอาไปสองอย่าง เจ้าคุณทองเอวขอดก็ต้องท่าตีแบดนะคะ นี่ท่าตีแบดไม่หรือว่าไม่ใช่ท่าตีกอล์ฟไปเลยบิดไปเลย วันนี้เอาเอวกับก้นใช่ไหม ตีแบดไปเลย เจ้าคุณทองตื่นเช้า ต้องออกหากินเหมือนนก นะคะตื่นเช้าเช้าต้องออกหากินใช่ไหมเอ้า เดี๋ยวพี่จะเปิดเพลง จุดจวดสาวแหล่ก่อน หาเพลงก่อนนะคะ จุดจวดสาวแหล่สาวแหล่ warm up warm up หน้าท้องเหรอ ไม่ให้เรามีหน้าท้องถ้าไม่มีถ้าเราไม่มีหน้าท้องนี้เราก็ นะคะ ใส่กางเกงอันนี้ Vivi ยืนขาเดียว คนที่ออกกำลังกายทดสอบน้ำหนักยืนขาเดียว หาเพลงก่อนนะคะ ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่ไหม หาเพลงที่มัน สนุกสนุกก่อน หาเพลงก่อน ยืนขาเดียวฝึกยืนขาเดียว รับน้ำหนักเอาไว้ก่อนนะคะ ออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆเราทำที่บ้านเราเรา ก็ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไงคะในฟิตเนส เราทำบ้านเรา ในละสาวแหล่อยู่ไหนสาวแหล่ หาเพลงที่มันน่าเต้นก่อน เสียงพิณก็ได้เสียงพิณก็สนุก เสียงพิณ เอวเป็นเอว ก้นเป็นก้น ขยากหุ่นสมส่วนมาเลย ไปเลยไปเลยจวดจวด จวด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 เอาขึ้น เอวอันนี้เอวเอาเอวก่อนเอาเอว ไปเลยเอาเอวใช่ไหมน้องจะบอกทำไมทำเอวคอร์ด ก็บิดบิดไปอย่างนี้คือเอวคอร์ดค่ะ บิด วันนี้เอาเอวกับอะไรเอาเอวกับ เอาทุกส่วน ใครจำได้ท่าไหนก็ไปทำดูนะคะ ทุกท่ามีความหมาย อันนี้เอวอันนี้เอวคอร์ด แล้วก็หมุนใส่หมุนบิดไปเห็นไหมเราจะรู้สึกว่าเราปวดตรงเอวเหนียง เอี้ยวตัวไปเอี้ยวตัวไป ยกขึ้นยกแขนขึ้นสูงค่ะ อันนี้ได้แขนแล้วก็เอว ได้แขนแล้วก็เอวนะคะยกขึ้น มาตัวสาวอีสานเนาะได้ยินเสียงพิณเสียงแคนค่ะ โอ้คือเอวดีแถวสันยกขึ้นอันนี้ได้แขนกับเอว อันนี้ท่านี้ได้ ทดสอบแขนแล้วก็ขา น้ำหนักตัวเราถ้าเราไม่ล้มแปลว่าเรา มี กระดูก กระดูกสำคัญอย่าลืม เติมแคลเซียมคือนมนะคะนม ยืน ทดสอบน้ำหนักยืนขาเดียวยืนขาเดียว ป้ายืนยืนเต้นขาเดียว ความสามารถพิเศษนะนี่ ไปเลย ยกขึ้นอันนี้ได้อันนี้ได้ก้นได้ก้นยกขึ้น ย่อสายย่อสายย่อ นี่ เอวไปเลยวันนี้ เอาให้เอวเหลือยี่เท่าไหร่เอว เอาให้เอวเหลือยี่สิบ เอวยี่สิบหก อกไม่ต้องเอาออกบอบอบอนม นมไม่ลดนะคะ นมมีแต่ตีขึ้นตีตีนม <laughs> นมไม่ลดนะคะ ถ้าไม่มีนมแล้วใส่เสื้อไม่สวย เดี๋ยวจะไม่เซ็กซี่ เขย่าไปเลยเขย่า burn burn Fit and firm มันคือห่าวแท้ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนมันห่าวตัว โอ้ยเวลาไปแห่สมัยก่อนไปแห่บ้องไฟ ไปแห่บ้องไฟนี่ผู้ใดอดเต้นได้จะให้เป็นเมีย กำนันโหลดมาซะ เอาก็หมดไว้แล้ว เอา เพลงหมดแล้ว เพลงหมดแล้วไปทำดูนะคะ เอี่ยวตัวไปเลย เวลาเราเช็คตัวเองเราต้องเช็คด้าน ด้านข้าง ถ้าด้านข้างถ้าเราเห็นมันป่องเราต้องรีดออกนะคะ ด้านข้างเช็ค เช็ค your body อย่าให้มันป่องออกมา ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลัง ถ้าหนุมานมา sit sit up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  อ๋อเพลงกันหมดแล้ว เพลงหมดแล้ว ไม่เป็นไร ออกไปเรื่อย ใคร อยากได้ท่าไหนใครแลกเปลี่ยนกันใครอยาก บอกว่า อ้าว อายุเยอะแล้วยังออกกำลังกายเอา อายุ อายุเยอะแล้วก็จะปล่อยตัวส่วนบอกพี่น้องโอ้ย ต้องออกกับเราต้องดูแลสุขภาพไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นะคะ สุขภาพเรา ถ้าเราดูแลดีเราไม่ต้องไปถามหา หมอนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ถีบจักรยาน ถีบจักรยานดูสิ ถ้าได้ยินเสียงถ้าใครได้ยินเสียงกระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อย่าลืมเอาไปทำดูนะคะเพื่อนนะ ชอบออกกำลังกาย Vivi ชอบออกกำลังกายเมียวเมียว สุขภาพดีเหมือนกับถูกลอตเตอรี่รางวัล สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง รีดหน้าท้องออกตบออกไปหน้าท้อง อย่าให้ป่อง แขนก็รีดออกไปแขน หกสิบเอ็ดยังแจ๋วแจ๋วเสียจน จุบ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 รีดออกไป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  ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ไป ไปวิ่งแล้วรอให้ฟ้าสางก่อน ให้เจ็ดโมงไปวิ่งต่อวิ่ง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 มาเลยเพื่อนใครอยากหุ่นดีหุ่นสวย